สวัสดีครับ ผมมณฑลไลสังจาก Channel GolfSkyNet วันนี้ผมจะมาสอนการใช้โปรแกรม Mastercam สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของการใช้โปรแกรม Mastercam เบื้องต้นนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูในเรื่องของการปรับแต่งเมนูต่างๆ เพื่อให้เข้ากับลักษณะการใช้งานตามสไตล์ของผู้ใช้นะครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ Quick Access Toolbar เลยครับ ก็คือในตรงส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะทำการเอาฟังก์ชันที่ใช้บ่อยๆมาใช้งานเนี่ย เราสามารถที่จะคลิกไปที่สามเหลี่ยมตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัว More Command จากนั้นนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ตัว Quick Access Toolbar นะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยจะต้องการใช้ในส่วนของตัว Zoom Target นะครับ เราสามารถที่จะคลิกไปที่ตัว Zoom Target แล้วก็คลิกไปที่ Add นะครับ ให้เราเลือกไปที่ตรงส่วนตรงนี้ก่อน แล้วก็คลิก Add จะเห็นว่าคำสั่ง Zoom Target เนี่ยก็จะมาอยู่ข้างล่างตรงคำสั่ง Redo นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะขึ้น Zoom Target มาแล้วนะครับ ลองดูอีกทีนะครับ คลิกไปที่สามเหลี่ยมนะครับ คลิกไปที่ More Commands นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เลือกไปในส่วนที่เราต้องใช้บ่อยๆ เช่นคำสั่ง Change Line Style นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Add ก่อนคลิก Add นะครับ เราต้องการไว้ตรงไหนนะครับ ก็ให้เลือกไปที่ตรงบริเวณนั้นก่อน แล้วก็คลิก Add นะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเคออกมานะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ต่อมานะครับ วิธีที่สองในการเพิ่มคำสั่งตัว Quick Access Toolbar นะครับ ก็คือเช่นสมมุติว่าตรงคำสั่งที่เราใช้บ่อยๆ เช่น Analysis Entity ตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเอาไปไว้ในส่วนของตัว Quick Toolbar ตรงนี้ เราสามารถคลิกขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Add to Quick Access Toolbar ตรงนี้นะครับ เห็นว่าคำสั่งตรงนี้เนี่ย Analysis Entity เนี่ยก็จะขึ้นไปอยู่ตรง Quick Toolbar เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูอีกอันนะครับ ตรง Dynamic ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็คลิก Add to Quick Access Toolbar เราก็จะได้ตามแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่การลบนะครับ วิธีการลบอันอันดับแรกเลยก็คือ คลิกไปที่ More Command นะครับ จากนั้นก็คลิกไปตรงคำสั่งที่เราต้องการลบนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ remove นะครับ กดโอเค จะเห็นว่าคำสั่งเนี่ยโดนลบไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเรียงลำดับตรง Quick Access Toolbar ได้นะครับ โดยการคลิกไปที่ More Command นะครับ จากนั้นนะครับ ก็คลิกไปคำสั่งที่เราต้องการเลื่อนลำดับ ก็คือเช่น Analysis Entity ตรงนี้ผมต้องการเลื่อนไปอยู่ข้างบนนะครับ ก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกลูกศรทางด้านขวามือ คลิกไปทางด้านบน เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ ตามลำดับแบบนี้ กดโอเคออกมานะครับ ตรงส่วนตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอากลับไปค่า default คือ reset กลับไปได้นะครับ จะเห็นว่าคำสั่งทั้งหมดเนี่ยก็จะทำการลบทิ้งไปแล้วนะครับ ดูใหม่อีกทีนะครับ คลิกไปที่ more commands นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ reset โปรแกรมก็จะถามว่าคุณมั่นใจใช่ไหมว่าต้องการที่จะกลับไปค่า default เริ่มต้นที่มาจากโรงงานนะครับ เราก็บอกว่าโอเคนะครับ ทั้งหมดก็จะทำการลบทิ้งไป จากนั้นก็กดโอเคออกมา ก็คลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับการปรับแต่งในเรื่องของ Quick Access Toolbar นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคการใช้โปรแกรม Mastercam ในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ